เอาผู้บาได้4-5 แสนอยู่เจ๊บ้าน
บ่ฮอด
หัวไก่น้อยเด้
เอามันจิกยังมาละบาทนี่
หัวไก่น้อยเด้เห็นบ่ได้4-5 แสนอยู่
บ่ได้
ทำบุญไก่น้อยจะบุญ
บ่ได้ซื้อหลาย
ทำบุญไก่น้อยจะบุญได้บ่มื้อ
บ่ได้บ่มีหลายวันนะ
เคยบูชากระจับน้ำเพลินอยู่เนี่ย
เจ้า
เอาไปเฮ็ดหยังวางเงินหมื่น
ฮะ
เจ้าเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปสร้างโบสถ์สร้างศาลา
เจ้าอย่ามาตัวข่อยเถอะเว้ย
สร้างบารมีตัว
การผู้ใส่การผู้ใส่
เอาสร้างหลายบ้านผมสร้างมาดิสารคามมาสร้าง
วัดไหนสารคามหยังบ้านข่อยเลย
ปูยาเอาผมสร้างอยู่บ่วัดบ้านไอ้น้องโกยบ่นั่นละผมสร้างมาหน่อยได้เหมือนสร้างพระประธานองค์ละเป็น5-6 แสนผมสร้างมา
บ้านไหน
บ้านไหน
บ้านน้องโกนั่นนะ
เอ้าน้องโก
เบียดเบียน ถึงครองสุขเสถียรนอนในบ้าน สบายกายเป็นอยู่ เงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐ หรือยศถาบรรดาศักดิ์จะไหลมาเทมา อายุยืนยาว ชีวิตราบรื่นเอาอยู่โดนเตยไปเราเก่งเจ้า80 90เรา เออเป็นร้อยเอามาไปด้วย เพราะปานกลางบ่รู้บ่จนเพราะได้กินข้าวเจ้าเป็นหมูเทวดาเลี้ยงเกิดปีชั่วเด้อ บนวัดพ่อแม่หน่อยจะน้อยอยู่เจ้าผู้เฒ่ายังบ่
เรื่องผู้เฒ่าอะไร
เออดูแลเราดีเราอยากยังหาไปซื้อกินเด้อของเจ้าตกขุมทองหมายเลข9อนาคตที่มี9 บาทอยู่ด้วยเกศทองเด้อ ตอนนี้หอดไป
ย้ายมีอย่างบาทเดียวก็ยังแบ่งครึ่งอยู่
แกจะพาไปเรื่อยบ่แมันบ่
แต่จะพา
พอบ้านนี้บ่
มี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผู้ดีผู้แลผู้สองครับ นั่ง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 
โอ้นะครับคุณแม่โอ้หลายท่านนะครับมาเมื่อนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมงานคุณแม่แดงนะครับนำทีมมาเองสวัสดีครับคุณแม่ครับ
เป็นผลมาครับ
ครับฝนพารวยครับ
จิ๊บสำหรับเจ๊นะ
ครับ
ฟังตามผมไปฟังให้หลวงพ่อเขาหน่อยแล้วเนี่ย
นี่นะครับ แม่แดงนะครับเนาะเมื่อนี้แม่แดงพาลูกพาหลานมาเที่ยวตลาดนัดต้นพิสัยเด้อครับ
โอ้ยเห็นแล้วบัดนี้
ฝนพารวย ครับ
ไปไหนแล้วไปไหนมันเอาไปแล้วสิ
เอา
ยายยายยาย
ไปเร็ว
นั่นแล้ว
แล้ววะ
เอาเลขก่อนเอาลอตเตอรี่จะไปบ่
มานั่งมานั่งมานั่ง
เอาลอตเตอรี่มาอยู่ไกลแต่บ่ลอตเตอรี่บ่อยู่นี่คือ
แล้วบ่มีหม่องอยู่
ตั้งนี่ก็มาตั้งง่ายๆบ่อยู่บ่เนี่ย ตั้งนี่ที่แรกคือ
ใบเดียวเด้อมีเงินร้อยเดียว ตกมาเด้อเสี่ยงเปาแล้วเด้อ
เอาละเอาไม้เพิ่นจะไปดู
ให้บดนี้บดสินเด้อ
512โอ้มื้อนี้12ได้ไป3คนแล้วมื้อนี้12ได้ไป3คนแล้วมื้อนี้เด้อแม่บ้าน
วันเกิดข่อยพอดี
12ได้ไป3คนแล้วเนาะ
เกิดวันที่12
เสียยายหลายอยู่เอาอีกบ่นี่
จ้าสวัสดี
ยาย
จ้า
ยายเดี๋ยว
ยูทูบ
เสียมันหลายอยู่เด้ได้อีก12เอาอีกบ่
เอาละค่ะ
คือบ่เป็นครูโลดเอาหน่อยแท้
มันเบิดกระเป๋าแล้วบ่มีเงินแล้ว
เอาไป
ยังว่าจากโศกไงอย่าเสี่ยงให้โศก
เอาผู้บาได้4-5 แสนอยู่เจ๊บ้าน
บ่ฮอด
หัวไก่น้อยเด้อ
เอามันจิกยังมาละบาทนี่
หัวไก่น้อยเด้อเห็นบ่ได้4-5 แสนอยู่
แต่ในยูทูบเป็นตัวจริง
ทำบุญกันหน่อยจะบุญ
บ่ได้ซื้อหลาย
ทำบุญกันหน่อยจะบุญได้บ่มื้อ
บ่ได้บ่มีหลายวันนะ
เคยบูชากระจับ
เจ้าเอาไปเฮ็ดหยังวางเงินหมื่น
ยังบ่
ฮะ
เจ้าเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปสร้างโบสถ์สร้างศาลา
เจ้าอย่ามาตัวข่อยเถอะเว้ย
สร้างบารมีตัว
ดังกูใส่ดังกูใส่
เอาสร้างหลายบ้านผมสร้างมาดิสารคามมาสร้าง
วัดไหนสารคามหยังบ้านข่อยเลย
ปูยาเอาผมสร้างอยู่บ่วัดบ้านไอ้น้องโกยาบ่
ค่ะ
นั่นละผมสั่งมาหน่อยได้เหมือนสั่งพระประธานองค์ละเป็น5-6 แสนแล้วผมสั่งมา
บ้านไหน
บ้านน้องโกนั่นนะ
เอ้าน้องโกบ้าน
เออน้องโกไป
FC ข่อยที่
นั่นละ
เจ้ารู้จักแม่อุไรบ่แม่อุไรบ้านหนองโก
ใส่น้องเดี๋ยวเรา
เพิ่นเอาเพิ่นเป็นเจ้าแม่อยู่หั่นล่ะ
เป็นคนใจเลย
ได้ยังพูดจังเลย
น้องโกตรงขามกับบ้านน้องโก
ได้แฟนฝรั่ง
นะครับแฟนรู้ตั้งกี่แฟนผมอยู่แหละตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วแฟนผมสั่งตั้งแต่
เอามาเบิ่งงวดที่แล้ว
ต้องหา6 ปีว่าผมสั่ง
นะครับเนาะทีมงานของคุณแม่แดง
ที่แล้วงวดที่แล้ว
เปิดกลับมาจากสกลนครนะครับ
ที่มาว่านะ ให้ไผเบิ่ง
เดือนสกาวนะครับกลับมาเด้อท่านผู้ชมแล้วก็อีกหลายช่องนะครับ
ไว้ของข่อยตลอดชีพเนี้ยโอนให้เจ้าแล้ว999
ขอพูดอย่างนี้พูดดี
เขาจะว่าจังไหนกับไฟที่แรก
ๆคนน้อย
อ๋อทำหลายแต่เขาสิทำ
ไก่ให้เมียไก่
แต่ว่าเจ้าข่อยอยู่ที่ตลอดชีพ
เออเจ้าเบิ่งแล้วเจ้าเสียแล้วบ่ต้องเสียแล้ว
FC
ผู้ถือแล้วทำบุญ
ค่ะ
เออเขาบ่แพ้
มีเงินบ่ล่ะจอ
อันนั้นมันยังคนพาด้วยบ่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมคนพาด้วยบ่เปิดหน้าเปิดตาเลยเนาะ
เปิดหน้าเปิดตาอย่างเดียวเดียวเอาสวัสดีครับ สวัสดีครับเปิดหน้าให้เบิ่งกันเด้อครับผมครับสวัสดีครับ
ไทย
ครับ
วันวาเลนไทน์เดี๋ยวมา
เดี๋ยวจะพัดได้กินอยู่
ไทยเด้อ
ไปเบิ่งรถ
ก็ไปบ่รอด
ไปเบิ่งรถ
ไปเบิ่งรถเจ้าบาท
ใจเย่เนี่ย
ไปเลยเอาเริ่มใหม่
เริ่มมา
เอา FC ให้
ให้ FC เบิ่งดี
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
เออไหน
ผู้ใดทั้งเบิ่งกลับมาเบิ่งผู้ใดที่บอกมากันบ่
เอาเบิ่งไอ้ไฟก้อนนี่ไฟไฟมันแล้วนี่
บ่เจ้าเบิ่งเลยเจ้าบ่ต้องเบิ่งอีกเบิ่งปีละเที่ยเท่านั้น
เอา
มาผู้ใดเบิ่งมา
เอา
คือว่าเบิ่งแล้วซั่น
แล้วท่านนี่เบิ่งน้ำเจ้านี่
เสียร่างโทรศัพท์
เออเนี่ยแล้วบ่ต้องเบิ่งเออนั่นล่ะเท่านั้นบ่ต้อง
ไว้แกคาไข่ที่นี่
โอ้ยพ่อ
ปีละเที่ยบ่เลขสิให้อยู่แต่ว่าบ่ต้องเบิ่งดวงอีกเดี๋ยวแต่ตอนเลขให้อยู่
อ๋อ เออก็ว่าไปยังสั่น
ดวงเบิ่งได้ปีละเที่ย
ปีละเที่ยดวงเอาไปบ่ต้องเบิ่งนั่งลงได้มากแต่บ่ต้องเบิ่งนี่บ่นี่บ่
นั่นไอ้เบิ้งครับ
นั่งนั่ง
เอาเข้าไป
กูเบิ่งปีละเที่ย
เขาที่เบิ่งเอา
เสียเงินเนี่ย
ครับ
เสียเงินเนี่ยเบาเท่า
เอา
เดี๋ยวพ่อสอนเจ้า
พศ21ครับ
21เดือนหยัง
เดือนตุลาครับ วันอังคาร
ได้น้ำเขาบ่ได้งวดบ้าน
ครับว่าบ่ได้น้ำเพิ่นเหรอครับ
เพิ่นบ่บอก
แม่นครับ
บอกเออ
บอกยังญาติเจ้าไปบอกผู้อยู่
จะยันบอกกูนั่นแหละ
เมื่อไหร่จะได้เปิดอยู่ไหนบ่ถ้าจะเปิดว่าเจ้าผู้ถือแล้วผู้ใดบ่แม่นท่านสิบอกไปเบิ่งสิ
ไปเปิดอยู่วัด
หาลูกหลานผู้นี้เราสิรวยบ่รวยหลายเอาค่าคู่ค่าค่ายหลายรวยหน่อยเอาค่าคู่ค่ายหน่อยเต็มที่บ่เกิน 999อยากให้เขาหน่อยให้เอาหลาย
ไว้
เอาหน่อย
เอาหน่อยไว้ก่อน
เอาแล้วแต่วาสนาเนาะ
แต่วาสนานะครับ
แต่วาสนา
แต่วาสนาพศ21ครับ
21เอากี่บาทรวยมากเอามากรวยน้อยเอาน้อยข้ามมา ดึงมาแฮงดึงมาอีกดึงมาไกลดึงมาอีก
นี่ 999
เออ593 บาท
593นะครับ
เอา
หยิบไห่บ้าวเถ่านะครับเนาะ593นะครับ
โอ้เอา
เอานะครับจบเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเพื่อได้โชค
เพื่อได้โชคเด้อท่านผู้ชมเด้อ593เด้อเอาเบ้าเท่าอ่ะ
เงียแตกเลยข่อย
เอาเลยครับ
เอา
เอาท่านผู้ชม
เอาค่ะท่านผู้ชมเป็นเบาเผาเนาะ
เบ้าเท่าเพิ่นดูดวงเด้อ
แต่ว่า จะเปิดโตเปิดโต
เอาครับ
เปิดตัวเบ้าเท่าครับผม
บ่ทันเฒ่าอยู่ บ่ทันได้เงินเดือนเขาเพิ่นเฒ่าได้เงินเดือนเขาว่าเฒ่า
โอ้ ว่าสั่นบ่
เออบ่แล้วเงินเดือนทันได้อยู่เนาะ21น้อยเนาะ
เอา
ดูดวงไปนำครับพี่น้อง
เออปีนี้ดวงดีแล้วเจ้าปีนี้มีลุ้นเงินล้านอยู่แล้วปีนี้
โอ้สาธุสาธุ
เข้า 45 ปีแล้วปีนี้เด้อ45 ปีพึ่งช้างจะได้ลาภก้อนใหญ่เกิดมาเคยขี่ช้างบ่
ได้อยู่ครับ
นี่ช้างหมายเลข49ขี่ช้างอยู่ในเจ้ามียาวสาวได้สาวเอาเด้อ ปีนี้ท่านพึ่งช้างจิตใจสว่างดวงชะตาดี
ครับ
ฝูงหมู่โจรไม่กล้ามาเบียดเบียน ถึงครองสุขเสถียรนอนในบ้านสบายกายเป็นอยู่ เงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐ หรือยศถาบรรดาศักดิ์จะไหลมาเทมา อายุยืนยาว ชีวิตราบรื่นอายุโดนเติมที่เราให้ ปีนี้สิราบรื่นทุกอย่างเด้อ
แม่นบ่ครับ
แม่นบ่มือขาหนึ่ง
ฟังไหมครับ
ขานี่แหละครับเอาขาหัวนี่ละ สิช่วยเราเจ้าเป็นรถเป็นบาทเป็นทองมีหมดแต่เมียหลายจะน้อยได้เจ้าเด้อ
ฟังไปฟังไป
มาพญาเลี้ยง
ฟังไว้เด้อฟังไว้พี่น้อง FC
นี่เด้อครับเด้อเมียหลายครับกันว่า
มีเมียหลายมีเงินหลายบ่
เบ้าเท่า
เห็นว่าพญาเขามีเมียหลายบ่เจ้าว่า
สาธุเอาดิ
เจ้าก็สิมีเมียหลายหรือมีเงินหลายบ่เด้อ
สาธุสา
สาธุเอา
48เมื่อไหร่รวยเมื่อนั้นเจ้าอดเอาอีก3 ปีก็รวยเด้อ
3 ปีก็ด้วยเอา
มีเมียบ่ตอนนี้
มีอยู่หลาย ไหลมาเยอะมาเด้อ
ตอนนี้มีบ่เมีย
ตอนนี้
พอสอยังเนี่ย
พ่อสอนจำบ่ได้เลยครับ
หลายคนหลาย
ผู้เดียวคนเดียวแล้ว พอสามพอสี่ไป
บ่ถึงหรอกครับบ่ถึงหรอกครับ
ผู้เดียวแล้ว
ผู้เดียวเลยนะ
ผู้เดียวนี่ละ
เออยังสิได้ไปไหนได้เจ้าเด้อบ่ถึงกูเด้อยังกันสามสี่คนเมียเจ้าแต่บ่ได้บ่เสียคุยน้ำเสมอเป็นแค่กิ๊กเด้อบ่ได้มื้อนึงก็หันหลังให้กันเด้อ
โอ้ ของแท้เจ้านี่
ตกขุนทองหมายเลข5นะปกติมี5 บาทอยู่เด้อทองเด้อมีลูกนำกันบ่
บ่มีครับบ่มี
บ่มีคนละบ่ลูก
ลูกบ่มีครับ
เออได้เมียอีก เอานี่เบอร์โทรไว้อย่าลืมยังโทรถามได้มีหนีบ่ตอนนี้
มีอยู่ครับ
คันเขาต่อรางวัลใหญ่ให้กล้าทำบุญจากล้านบ่
เอากันถูกรางวัลไง ถูกรางวัลไงนี่ก็กล้าเลยเนาะครับ กันถูกรางวัลไงนี่
กัน 12 ล้าน มันไปซื้อ ไปซื้อเอาไก่เจ้าไปแล้วนี่
จะไป
บ่ขายก็ต้องขายล่ะ
บ่ขายก็ซื้อ
เอาละ คันได้ 12 ล้านรางวัลใหญ่เพิ่นให้จักล้าน ไปได้รางวัลใหญ่จริงมาดูดู ตัวนี้ไอ้
ตัวไหนล่ะ
362
362 โอ้ นะครับ ได้ 362 นะครับ
362 เลย
362 โอ้ รางวัลใหญ่นะครับเนาะ 362
เอาให้ไก่ ให้ไก่ เอาไก่ยังบอก
เดียวจนทุกคนเด้อนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการ
ไอ้ฟัง ไอ้ฟัง เอาละ เอาสองตัวท้ายลอตเตอรี่เพิ่นดู สองตัวท้ายลอตเตอรี่ 12 ได้
12
12 นะครับ สองตัวท้ายลอตเตอรี่ 12 เด้อ
เลขท้ายลอตเตอรี่
เลขท้ายลอตเตอรี่ 12 นะครับ
ได้ ได้แล้ว 12 คนดึงเอา
12 นะครับ เลขท้ายลอตเตอรี่นะครับ
หลายได้หลาย เอาได้หลาย
362
เอาจริงตัวเลขงวดที่ 15 ของ
362 นะครับ
ท่านผู้ชม 362 เด้อ
บ่ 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 ให้เจ้า ให้มันจิกเอง ไก่จิกเอง
เลขท้าย
12
เลขท้าย 12 นะครับ เลขท้าย 12 เด้อ
ที่ 1 มีนา
เอาละ เอาเด้อ เอาบ่าวเฒ่าแล้ว
ครับ เอา เดี๋ยวนะครับ
เลขใต้ดินให้เพิ่นงวดหน้า เลขใต้ดินตัวไหนลูก
งวดนี้ละ งวดนี้ละ
24
24
งวดนี้บอก
นี่ใต้ดินไปเปิดเบิ่งอยู่บ้านผู้เดียว ใจไปเบิ่งนำเด้อ
นั่นแล้ว ไอ้นั่นมันบ่ถืกนำกัน นั่นมันบ่ถืกนำกันนี่แล้ว
เอานะครับผม
เอาพี่น้อง
ให้เบิ่งพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็
ติดตามนำบ่าวเฒ่านะครับเด้อ ไก่น้อย ไก่น้อย
นะครับพี่น้อง
บ่าวเฒ่าติดตามช่องบ่าวเฒ่าเนาะค่ะเนาะ
ลูกหลานผู้นี้บาดนี้ผู้นี้มา
เอาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาแล้วนะครับผม ไก่น้อยจิกไห่คือ 362
เดี๋ยวไปเปิดเบิ่งอยู่บ้านผู้เดียว บ่ต้องไปเบิ่งนำเด้อ ไปเบิ่งนี่ ไปเบิ่งได้ว่าผู้ใด
เป็นจิกไห่ที่สอง
เดี๋ยวเฮ็ดให้ข่อยแล้วก่อนนี่ ข่อยจ่ายค่าไข่ไปแล้ว
เอาลูกหลานให้
งวด
สกาวเดือน เดือนสกาวบ่เนี่ย
เอางวด
งวดหน้าเพิ่นมันจะได้หลายก็มางวดหน้ามาตัวไหน
แค่นี้ อันนี้
อันนี้ป้าเอานั่นนี่
เอียงหั่น ในนั่นบ่
หน้าอยู่ในนี่เด้
งวดหน้าอยู่ในนี่ งวดที่จะมา